โอ้ยหนัก สาวนุ่นทำอะไรมา อะไร ใกล้ซื้ออยู่ตลาดก็สิใกล้ตลาดตัวสิมาใกล้บ้านยังใกล้บ้านก็ซื้ออยู่บ้านตัว
ตำพริกเนาะ
เดี๋ยวสิตำเองกันเลย
เมนูอะไรคะวันนี้
ข้าวตำซอยตำหิวเข่าวแล้ว
ตำกะ ขมิ้นตำเลยขมิ้นกะทิตะไคร้อิหยังอยู่นำหมู่นั่นแหละ
เออไป
เฮ็ดหยัง
ตำพริกผัดเผ็ด
ทำไม่เป็น
ตำหลายๆจักหน่อยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเด็ดเองเธอไปตำ
เราอยากเด็ด
เด็ดหยัง เด็ดละพวนนี้นี่จากนะ
ข้าวเด็ดก็สิเด็ดเบิดเลยนี่
พูดเอาสิ
หูด
พูดเอา
หูดเลย เมนูอะไรไก่วันนี้ต้องสองตัว
นะครับเดี๋ยว
พี่เจ้าเจ้าเขาส่ง
แล้วมาเต้นอีกนะ
นู่นเรียกไอ้ไข่มาด้วยเหรอทำไม
เต้นอีกนะเล่นเป็นนั่นเลย
เอาเขาเขาเปิดเพลงวัยรุ่นเนาะบ่เบิ่งหน้าตา
เออ
ติดลิขสิทธิ์แล้ว
โย
เจ้าเขา
ไปเปิดเพลง
โย
ส่ง
โยโย
เจ้าเขาส่งเรียกไอ้ไข่มาทำตีไอ้ไข่เขาสิ
ปวดข้ออยู่นี่
เอ้า
บนกับบนใช่ไหมปวดข้อด้วย
ก็ว่าเอิญเอิญมาเอาอันเงินเจ้ามือเนี่ย
มาในกินนี่บ่ได้กินง่ายๆหรอก
มาที่นี่ไม่ได้กินง่ายๆเนาะคุณว่า
หูจังใด
อืม อืม
เขาอาจจะมาเอาเห็ดเกี่ยงตู้เลยก็ได้เงินน่ะ
เพราะว่าบ่มีเงินนะ
พอเรามีอยู่แล้วนะ
ซุ่มบดี ซุ่มซัวเฮ้ย
เจ้ามือมันบ่ใจ
เราบ่ต้องลงทุนหลายเอา
อืมมันนี้สิหลอเงินหมู่อีกติเนาะ
ห้าบาทสิบบาทก็ได้กิน
เจ้ามือเสียร่อยหนึ่งเศร้าเหล่นเนี่ย
อืม
โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย
เศร้าเหล่นร่อยหนึ่งนะ
คือบ่ภาพคือบ่ไปซอยอยู่รถแน่
ก็สิไปแล้วเด้
นี่
ไปหอดเครื่องทางแล้วก็บอกว่าบ่ต้องมา
รถคอยรถคอย
เอาก็เธอว่าฮอดบ้านกวดเนาะ มันก็เป็นสี่สิบโลเลยมันตกมาดอกแล้วโทษ
แดงตังอยู่ในรถ
เออ คันไปก็สิได้ไปอยู่น้ำกันนั่นล่ะ
เออเงยหน้าขึ้นมาควันท่วมรถเลยกูเลยตื่นเบิดโดดลงเกือบกูบ่ใส่เว้ย
ใกล้บ้านอยู่นี่ มัน
อันนี้นั่นก็สีนั่น
ตกใจ
มัน
ย่านติเนาะสับเปลือได้เฮ็ดทาเมียย่านเนี่ย
ข่อยบ่ได้อยู่ซ้ำข่อยไปอยู่ธนาคารพุ่น
บ้ามันบ่ได้อยู่เขาอยู่ในรถผู้เดียวอ่ะ
เอาติ เอาบ่
เออ
มันว่าโทรไปว่ารถไฟไหม้ว่าซั่นนี่แหมไฟไหม้รถว่านี่แหม
ควัน
ไม่ไม่รน
ไม่ เฮาก็ว่าเฮาตื่นและเด้พ่อใหญ่นั่นยางมาน้องเป็นไรน้องมีถังดับเพลิงไหมมีถังดับเพลิงตื่นคักกว่าเขาอีก
น้ำมันถือเครื่องเนาะน้ำมันถือเครื่องกวนมัน
เออมันก็คือ
เออไอมันก็ขึ้น
มีถังดับเพลิงไหมมีถังดับเพลิงอันพ่อใหญ่นั่นก็ได้โอกาสพอดี
โอ้ไปโต
อืม
เจ้าของรถสไลด์
ว่าแม่นรถเขาว่าแม่น
อืม
เอาขึ้นเลยไหมน้อง
รถเข้าไหลไปตามรถเขาเลย
เอาขึ้นเลยเหรอ
ฮะ
มันไปคือสิได้ช็อตเด็ดว่ะ
ว่าแม่นรถเข้าไหลไปตามรถเขา
เออ
ไม่ที่จอบเอาแต่รถเขาขึ้นรถสไลด์เพิ่นไหมเรียกแล้วนะอยู่ในวัดอยู่ในวัดเพิ่น
อยู่ในวัดรถอยู่ในวัดดิ
รถสไลด์เพิ่นอยู่ในวัด
เลยลักไปแก้เบิร์ดอยู่ไส
หน้าวัดกลาง
หนาวัดหนาหนาโรงพยาบาลไหมหนาวัด
แกดเบิร์ดอยู่หน้าวัด หน้าวัดทางนั่นแหมทางไฟแดงอ่ะ
อันนี้ อันนี้อยู่วัดข้างธนาคาร
อ๋อ
อยู่คนละวัด
ข่อยอยู่หน้าวัดแจ้ง
วัดคนละข้าง
วัดจำปา
วัดจำปากับวัดอันนี้อย่างก็
วัดแจ้ง
วัดเจง
อยู่คนละวัด
รถมูไปเสียอีก
บ่แลนออกมาจากธนาคารเลยบอกเมียโทรไปบอกว่ารถไฟใหม่
โอ้ยสี่ห้าวันอ่ะไปเลย
ทำไมอ่ะ
แกยอมเราไปหาเรารถก็เลยห่างตาม
เอาบอกว่ากลับขึ้นเลยบ่ต้องมาเดี๋ยวเขาก็บอกโย
เออ ดีแล้วเฮาบ่ไปสนะ
มันไรหาดกัน
เออแต่ว่าไรหาดกัน
เออ
ดีแล้วเฮาบ่ไป
เบิ่ง FC เบิ่งเอาเด้ออันน้องนุ่งข่อยแต่ละคนดีคักให้แต่ว่ารถเสียข่อยอยู่ไกลซำใดมันก็พาพากันไป
อืม
แถมไปแถมรถห่างตาม
อืม
ไปให้เขาซอยหลากมาหอดบาท
ได้ลากว่าวันนี้ลาก
ไปล่าง
แล้วเขาไอ้ลากเป็นยังไง
เอา
แก๊สเบิด
แก๊สเบิร์ด
แก๊สเบิด
บ่เอาจังไหนมาได้
แต่ละคน
เอิ้นกูไพ่วะ
ไอ้กูไพ่
เอิญกูภัย
แน่นอนบอเอิญกูไพ่
เอิ้นกูไพ่ไปลากไป
แม่นกูภัยก็ซอยได้เด้อล่ะ
ร้านแก๊ส ฮะ
กูภัยก็ซอยได้เด้อล่ะ
เออกับ
เออ
เออ
กูไพ่อะแหละก็แป๊บเดียวมันก็มาหอดเลย
เกือบแม่นตำดากรถกูภัยอีกเนาะ
เออ
ก็บ่ตำเอาคลิปแน่เนาะ
มีเงินจมเขา
เสียสองคืนอีก
เข้มแพงนะ
ผู้ภัยบ่มีประกันจะขั้นเลยบ่มี
อืม
มื้อนี้เมนูผัดไก่
เงินต่อ
กะเพราไก่
เอาไป
ไก่
ใส่ให้หนำใจเลยค่ะกะเพรา
พัด เอาไปพัดทั้งนอก
ใส่หลายบ่เสียเลยคิว
โอ้ย ไอ้ล่ะเจ้าใส่หลายปานนี้เจ้าสู้ใส่ทึกตดอยู่
เออ
อันนี้ผัดกะเพราใส่ไก่นะไม่ใช่กะผัดไก่ใส่ใบกะเพรา
อุ้ยบ่ได้เอา ใบวิเศษมานำ มีอยู่ลืมลืมเอามาอยู่บ้าน
บ่บอกอยู่บ้านก็มี อยู่ร้านก็มี
เด็ดมาไว้อยู่ลืม
แต่บัดนี้แต่ว่าร้ายก็ยัง
โอ้คำเลย
สำนีก็ได้
ยายแต๋วคือเป็นคนจั่งใดจั่งสิไปเอา
เลี้ยงมือเลี้ยงถอด
บอกว่าบ้านเราปลูกไว้ดิ
อืม
ต่อไปก็บ่ให้เราก็เรียกว่าตำรวจ
เอา
ตำรวจ
ตำรวจมารอซื้อกูก็สิว่า
มื้อนี้สาวรักฉลองรถรถแก๊สเบิดเด้อวันนี้สาวรักเลี้ยงไก่
บ่แม่นฉลองรถใหม่เดะฉลองรถแก๊สเบิด
บีเอ็มเบิด
ห่อนก็ห่อนอยากอายคนก็อยากอายหมูตัดงานนะ
แก๊สเบิด อยากอายเห็นเนี่ย
ไปจักคนไปสองคน
สตาร์ท มันบ่ติดดึดดึดดึดแนมหน้าไอ้ดมสตาร์ทดึดดึดดึด
โทรมาแหม่ฝ่ามาแน่กูอยาก
ไปจักคน
ไอ้ไอ้น้ำมันไอ้แก๊สหมดเนี่ยเป็นแต่อยากอายก็รถห่างอีก
อายคนมันวะ ขี่ไงไม่ดูแก๊สเลย
มันมันสิบ่บิด
ว่า
อันเห็นทางเลี้ยวจากตลาดบ่มึงเออ
เออ
มันสิบ่บิดกับมันก็บ่บิดนะมันอยู่กุบกวมโค้งไว้อยู่มันจะขึ้นทางไงมันก็บ่ขึ้นหรอก
จำได้ไหมจำ จำจำวันที่ไปติดไฟแดงกันได้ไหม
เออ
นั่นแหละ
คล้ายๆกัน แล้วเขาสิเลี้ยวขึ้นทาง
เธอเหรอเธออยู่ติเธอลงไปอยู่บ่
แล้วผู้ใดเป็นคนอยู่บัดนี้
เขามันอยู่แล้วเขาก็ไล่ไอ้โดมอ่ะนั่นขี่รถคนเดียวเติมบ่เติมเขาว่ารถแก๊สเขาบ่เป็นขี่น้ำเนาะ
แต่ว่า แต่ว่ามือนั้นเพื่อนไหลนอกได้ไปอยู่แถมทางโน่นอีกนะ
เบอร์
เออ
เดี๋ยวนะอุ้ยกะกินเขาวเพิ่นว่าอันสิไปเติมอยู่ร้านเติมน้ำปั๊มน้ำมันน้ำกันนั่นแหละเพิ่นว่ามันบ่ฮอดเด็ดที่รัก
อืม อืมที่รัก
ที่รัก
ที่รักของคนอื่น
บ่ซื้อใส่ขวดไปเว้ย
เออ
แก๊สบัน
ต้มร้อน
น้ำมันบ่มันยังซื้อใส่กวดเติมได้แต่แก๊สมันเติมบ่ได้
ฮัลโหลอยู่ไซแก๊สเบิร์ดฝากมาเนี่ยกูอยากอายคนมันว่าเสียกูสื่อแก๊สไปส่งบ่
ซื้อใส่ขวดไปไม่ใส่กระถางปิกนิกนะ
อืมไม่เขาหนาสิเฮ็ดคลิปเนาะเป็นคนซื้อบันนี้ซื้ออัน
บอกเอาแก๊สบ่มกล้วยนะไปให้เอาเลยมา
เอาถังแก๊สไปให้มันนั่นแหละ
ก็หาเขาอยู่ใกล้ๆอันแลนมาจอดแป๊บเดียวถ่ายคลิปเนาะ
โอ้
เฮาก็กำลังออกไป
โอ้ยกันไปนี่ดังได้แล้วเนาะ
กูอยากอายคนตายหาเลยผัวก็ว่าไปไปอยู่ไปกิโลหนึงเองมึงบอกว่ามื่นตาเนาะห่อนก็ห่อนอยู่เราไปอยู่รถ
ว่าบุรุษอีหลีไหวรถเจ้า
ผัวฮักอีหลีวะ
ใส่เมียไปอยู่รถ
ผัวฮักผัวแพงบ่เนี่ยล่ะ
ก็ไปอยู่ให้ถ่ายคลิปแน่คนว่า
อืม
บ่ได้ลงทุนปานนั้นเด้เดี๋ยวนี้ก็เลยว่า
บอกอยู่บ่พาไฟแดงให้ตัวอยู่พาไฟแดงจะรีบออก
ไฟแดงอันเส้นสองสี่เห็นไหมไฟแดงไง
เออ
บอเดี๋ยวเขาจะไปอยู่ซอยดอกผู้บ่าวเห็นนั่นน่ะ
เพิ่นว่าอันเดี๋ยวคนเขาจะมีน้ำใจมาซอยเธออยู่ดอกเพิ่นว่า
เออนั่นแหละ
มันมันมันดับอยู่หมองไฟแดงเลยมั้
อาจสิดัง
อัน
ดับอยู่อั่น
มองแยกกันแหมแยกอันอิหยังแยกหยังอะ
ข้างตลาดแหมซอยข้างตลาดแหม
ทางตลาดแหม
ซอยข้างตลาดมันกับไฟแดงแม่นติโอ้แม่น
อืม
บ่
อีกแยกหนึ่งแยกว่ามีไฟแดง
มอง มองเขาจอดรถดับเพลิงกันแหม
อืม เออ
แยกกัน
ออกจากมาศาลเจ้าน่ะ
เอาปั๊มตาดาวนั้นมันมีแก๊สด้วยเหรอ
มีอยู่ข้างใน
อ๋อเพิ่ง
ปั๊มพีเด้ทางนอกพีเด้
เออ นั่นแหละแต่
บ่แม่นฝั่งทางพุ่นเด้บ่แม่นฝั่งโรงเรียนเด้
ที่ข้ามไฟแดงเส้นสองสีไปนั่นน่ะ
ใช่ฝั่งนี้
ตัด
ออกจากตลาดไปแล้วมันพุ่นโค้งพุ่น
จะแมนได้เป็นอยู่
ติดอันที่ตะทีมมันล่ะ
เอาสเตย์มาลากโลดแน่คุณว่า
ใกล้บ้านใกล้ใกล้ตลาดปะ
กักสิใกล้ตลาดตัวเนอซื้อมาจากตลาดไหมไม่ได้ซื้อจากบ้านคน
บ่มัน ไก่อันนี้มันต้องมีห้อยร่นขนร่นหยังอย่างดีนะ
อันนี้เลยก็เบิ่งแต่คืนมันคืนตลาดเองโอ้คืนบ้านเลย
อ๋อ อืม
อืมตัว
เดี๋ยวรอให้เธอสี่ร้อยซื้อไก่มา
คนละครึ่งก็ได้
ไม่เป็นไรหรอก
เออ เดี๋ยวเรามาตอดกินก็ได้
เราสลองเราสลองรถรถแก๊สหมด
เฮาตอดกินก็ได้อืม
อืมผัดเราบ่ต้องเฮ็ดตอนใหญ่ดอกกินบ่แซ่บ
เออ
สิบ่สุกง่าย
ไม่เกี่ยง
เอาฟองตัวแหละเดี๋ยวมันไปอิ่ม
เออเอาเอา
คนจะคนนี่ กินไก่เบิดเป็นหมอ
ไอ้ตัวนี้บ่ตายว่ะ
เนื้อมันนุ่มนิ่มมากเลย
เดี๋ยวจะมันหยาบ
คันเฮาบ่มานี่บ่ได้กินไก่เลยแม่นบ่นี่
โอ้ว่ามี
ซื้อซื้อไก่เหลืองอะแซ่บมาผัดก็แซ่บ
เอาอยู่นี่ตลาดนี่บ่มีติ
มีเด็ก
มีอยู่
มันเบิดเพราะว่ามันเบิด
ไก่เหลืองที่มันขะมันมีไข่ด้วยนั่นน่ะ ที่เธอซื้อมาตอนนั้นเอามาเฮ็ดอีหยังกินดอก
เออ บ่ซื้อไก่นั่นมา ผัดก็แซ่บต้มก็แซ่บ
ไก่หนังเหลืองๆอ่ะ บ่ค่อยเหนียวแห้งเนาะพอดี
อืม ต้มก็แซ่บ
เออวันหลังซื้อไก่แบบนั้นมาที่มันมีไข่นำอ่ะ
แต่ว่า ไปยามใดบ่ค่อยสบมันขายมันห่ามันหยังมันสิรวยเออ
ขายเป็น FC ด้วย คนนั้นน่ะ
ที่ลงมา
ไก่อยู่ในตลาดน่ะไก่หนังเหลืองอะนะ
รถเสียตอนมาดม
เออเหลืองๆที่เขาแผ่ตัวใหญ่ๆ
กะทิ กะทิที่ซื้อมาเฮ็ดขนมเสียเลย
เอี่ยง
กับมื้อนี้ว่าสิไปแวะตลาดไปซื้อกะทิไม่เฮ็ดขนม
อืม
กะทิจนมาสมเนี่ยมันเสีย จะคิดว่ามันโดนบ่โดน
แต่กะทิสดเนาะอีลวง
กะทิสดนะ
เออกะทิคั้นสดอะ
แล้วตกลงได้ทำขนมไหมวันนี้
ก็ได้ไปซื้อกะทิกล่องแล้วมาใส่แทน
เออ
เฮ็ดขนมยังมื้อนี้
กำไรล้วน
จะได้ทำขนมถ้วยยังอยากกินแล้ว
ย้อนมันน่ะล่ะไก่เทศอยู่นี่เด้
ตะโก้ขายในกำไรยี่สิบ
เสร็จยัง
ยัง
บาท
ๆการน้ำมันกูซื้อไปเบิดพอดีแล่นไปซื้อ
อ้วน บ่อ้วนสิไปใส่เนาะ
เอากลับไปทางผ่านเนาะกลับไป
ไปซื้อกะทิหาที่บาทได้ขี่รถไปประคนใช่ไหม
รถเสียซ้ำ
รถ
สด
รถห่างจำคุ้มบ่
เก่า
ได้เสีย ได้เสียอีกเกือบหมื่น
เธอสับเปลือก็บอกเมียตีขายขนมให้มันได้ค่าสมรสเด้ออุตส่าห์พาไปซื้อกะทิแหมโอเคบ่
เออ
ทำไมความผิดข่อยได้ล่ะ
ได้ไปได้ไปหอดไปกดเงินอยู่ในธนาคารเนาะไปเบิกเงินมาซื้อกะทิเนาะ
เออ ขายขนมมันได้ค่าสมรสนั่นตัว
ลูกไก่ตัวนี้แม่มันบ่ตาย
มันไปธุระมันน่ะล่ะมันเอาไม่เกี่ยวกับเฮาหรอก
อืม
เฮานี่แค่ แป๊ะเป๊ะแป๊ะโป่งไปนั่นเขา
ว่าขนาดตัวหน่อยเด่นโอ้ตัวใหญ่
เป็นไง
นุ่นตัวน้อย
ผัดผัดผัดโคกไหม เอาโคกใส่แท่งน้ำไหม
อืม
วันนี้ไปเดินตลาดคนเดียว
แม่นบ่
เขาถามว่าคนเคยมานำดีๆ ไปใส่
ผู้ใดล่ะ
เขา
อย่า
เจ๊กิบบ่
โพสต์ทิมก็ว่าเขา
อย่าถามเลยบอเขาทิ้งเฮาไปแล้ว
โอ้เขาถามหาเจ๊กิบบ่
บอคู่ข้องเฮาอะนะ
โอ้
อืม
เดี๋ยวเขาก็สิว่าเอาออกมาเศร้าอีกแล้ว
ก็เลยว่าเดี๋ยวมือใหม่เขาก็สิพาผู้ใหม่มาให้เบิ่งดอก
อืมเขาบ่พามาแถวนี้ดอก
อ่ะหูได้ไง
แม่นบ้านเขา
หาเขาหิวเนาะ
บ่แม่น
หาเขาขี่พาแล้วเขาหิวเนาะเขากลายพาแล้วเขาหิว
เขาก็บ่เขาก็ลงมาซื้อเองอะเนาะมันมีตัวอย่างอยู่
อืม
เออ
อืม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมามามากินไก่
ไก่เด้อไก่
หมาบอกว่ากูมีอาหารเม็ดกินอย่างดีกูไม่กินหรอก.
ไปแล้ว